จากพิษณุโลกก็ <coughs> ผ่านจังหวัดพิจิตร แล้วก็มาจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนจะเข้ากรุงเทพมันจะมีฝั่งขวานะครับ เรียกว่าจังหวัดอุทัยธานี ตามตำนานหรือราชพงศาวดารไทย ก็เป็นเมือง สมัยก่อนต้องเรียกเมืองเนาะ เมืองอุทัยธานีก็คือบ้านเกิดของเจ้าพระยาจักรี หรือต่อมาก็ได้เป็นรัชกาลที่ 1 ในราชวงศ์จักรีนะครับ ก็เป็นถนนเลี่ยงเข้ามาจากถนนสายเอเชียนะครับ ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดอุทัยธานีแล้ว อุทัยธานีก็มีวัดที่วันนั้นที่ผมไปถ่ายมาให้ดูคือวัดสังกัดรัตนคีรี ที่มีมังกรพญานาค พญานาคยาวๆนั่นแหละที่ผมเคยถ่ายมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้ขึ้นไปวัดสังกัดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จงานช้าหรือเร็วยังไง เดี๋ยวอาจจะได้ไปไหว้พระหรือว่าไปเที่ยวที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยมาเที่ยวแล้วก็ลองให้ความเห็นมาได้นะครับ ว่าวัดสังกัดเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน ก็รีวิวถนนนะครับ เหมือนเดิมครับท่านที่ชอบถนน เป็นถนนขนาด 2 เลน คือ 2 เลนคนละฝั่งนะ ภาษาทางการเขาเรียกว่าถนน 4 เลนนะครับ จากจังหวัดอุทัยธานีก็จะไปจังหวัดสุพรรณบุรีได้ แล้วก็ไปจังหวัดชัยนาท ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ